สวัสดีนะคะสำหรับผู้ปลูกทุเรียนทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมสวนเพียงตานะคะ ซึ่งปลูกทุเรียนหลังบ้านนะคะ เอาไว้ เองนะคะ แบบว่า5ต้นนะคะ5ต้น อายุตอนนี้นะคะ ทุเรียน จะเข้า3เดือนนะคะ เพราะว่าปลูกวันที่4มิถุนา ปี65นะคะ อายุ3เดือน ก็คือต้นนี้แตกยอดนะคะ ไปรอบที่1แล้วนะคะ แล้วก็พอแตกยอดมานะคะ โดนวัวน้อยนะคะ กัดกินยอดไป2ยอด ยอดนี้นะคะ กับยอดนี้ยอด กระโดงเลยนะคะ เสียดายมากนะคะ ก็รอให้เขาแตกยอดใหม่นะคะ รอให้แตกยอดใหม่อยู่ แต่สำหรับยอดอื่นๆนะคะ ใบกำลังเป็นแบบเพสลาจะแก่แล้วนะคะ งามอยู่นะคะ แม้จะว่าจะโดนแบบฝนพายุเข้าตลอดเลยนะคะ ไม่ได้รดน้ำ เป็นเดือนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้นะคะ ใบยังงามอยู่นะคะ ก็เลยว่าพออายุครบ3เดือนนะคะ จะเข้า4เดือนเนี่ยว่าจะเริ่มให้เป็นปุ๋ย หมักปุ๋ยคอกนะคะ เราหมักขี้วัวไว้แล้วนะคะ ก็ว่าจะใส่ให้นะคะ มาดูที่โคนต้นนะคะ ทุเรียนนี้นะคะ เราดูที่โคนต้นเนี่ย เห็นรากนะคะกำลัง ใช้ได้นะคะ เนี่ยราก หากินกำลังออกมาไกลนะคะ น่าจะได้ใส่ปุ๋ยให้ สักนิดนึงนะคะ อาจจะไม่เยอะนะคะ กระตุ้น แต่ว่าต้นนี้นะคะ เราดูแลด้วยการ รดน้ำหมัก นะคะ น้ำหมักปลา แล้วก็ มีน้ำ หมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะคะ ที่รดไปแล้วนะคะ ประมาณ2รอบ ก็ยังถือว่าสวยงามดีนะคะ ตั้งแต่ปลูกนี่ไม่ได้มุงสแลนให้เพราะว่าอยู่ในป่าที่มีกล้วยมีมะละกอนะคะ เป็นพี่เลี้ยงนะคะ นี่ค่ะ ต้นกล้วย นะคะ ด้านตะวันตก นี้นะคะ แล้วก็ มะละกอนี้นะคะ ซึ่งอนาคตน่าจะได้เอาออกมีกล้วยนะคะ ก็ มีร่มเงาแบบนี้นะคะสำหรับต้นนี้คือ คิดว่าอุดมสมบูรณ์ดียังเขียวดีใบ ใหญ่นะคะ ใบใหญ่ ใช้ได้นะคะ ยังไม่มีแมลงรบกวนนะคะ การดูแลตอนนี้นะคะที่ทำก็คือ มีฉีด พ่นมีฉีดลดน้ำไตรโคเดอร์มานะคะชนิดน้ำนะคะให้กับทุเรียนช่วงฝนมาเยอะๆนะคะเพราะว่ากลัวเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะคะแต่ว่าก็โอเคนะคะยังผ่านอยู่นะคะสำหรับ ตอนนี้นะคะแต่ว่าพายุยังเข้าเรื่อยๆนะคะไม่รู้จะรอดตอนไหนนะคะก็ว่า น่าจะได้รดไตรโคเดอร์มาอีกสักรอบหนึ่งนะคะเพื่อป้องกันปัญหาเชื้อรานะคะรากเน่าโคนเน่า สำหรับทุเรียนต้นนี้ก็โอเคแต่มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะเดี๋ยวพาดูอีกต้นหนึ่งซึ่งเราปลูกไว้พร้อมกันนะคะ ต้นนี้ คือต้นที่ซื้อมาเนี่ยราคา200 บาทนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะสูงประมาณ80เซนถึง90เซนนะคะ ต้นนี้ตอนแรกนะคะที่ซื้อมาเนี่ย มีปัญหาว่าน่าจะเพลี้ยลงนะคะ ยอดเป็นแบบว่ากำลังออกยอดแบบนี้แหละนะคะกำลังออกยอดแบบนี้แล้วก็ยอดก็แห้งไปเลยนะคะ ยอดแห้งแล้วก็หลุดนะคะ ยอดเป็นเหมือนก้านธูปนะคะเนี่ยค่ะตอนแรกอะไม่ได้เขียวแบบนี้นะคะยอด เนี่ยค่ะอันนี้แตกยอดทุกยอด นะคะตอนแรกก็คือยอดแห้ง ไม่แน่ใจว่าเพลี้ยหรือไรแดงหรืออะไรนะคะอันนี้รอบสองก็คือรอบนี้นะคะที่แตกยอดนะคะอายุ ก็3 เดือนนะคะ เราได้ฉีด บิวเวอเรียนะคะเป็นการป้องกันเพลี้ยนะคะเพลี้ยหรือไรแดงนะคะบิวเวอเรียเป็น ชีวภาพนะคะสารชีวภาพนะคะ ฉีดให้ตอนที่ออกยอดเนี่ยค่ะกะว่าจะฉีดให้อีกสักรอบหนึ่งนะคะน่าจะเพลี้ยลงอีกแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะยอดนี้ นะคะเนี่ยยอดนี้เหมือนมันหงิกงองออีกแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็มือใหม่นะคะ ไม่รู้ว่ามันเจออะไรบ้างเนาะแต่ว่าถ้าเจอยอดแบบหงิกงองอแบบเนี่ย น่าจะเจออีกแล้วนะคะ จะได้มาฉีดให้นะคะสำหรับทุเรียนมือใหม่ก็ช่วงที่มันแตกยอดนี้สำคัญนะคะ ต้องดูแลนิดนึง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะอัปเดตทุเรียนอายุ3 เดือนนะคะ รอบนี้ว่าจะให้ปุ๋ยนะคะว่าที่ผ่านมาเรายังไม่ได้ให้ปุ๋ย แล้วก็มาติดตามกันอีกนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะทุเรียนมือใหม่ สวนเพียงตาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ